เนี่ย100กูได้แล้วนะ
อะไรวะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อู้
พี่100มึงโดนจ่ายเพื่อนละ
ไอ้ที่ผมทำได้พี่
ไม่รู้แหละนี่เขาตั้งใจเขาต้อง ข้ามปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปค่ะจะโดนนู่นนะมึงไม่ตั้งใจเลยมึงมายิงตรงนี้แล้วมึงก็ได้เลยนั่นไม่เรียกว่าไม่ตั้ง
เฮ้ยไม่เล่นบาสแล้วไปแล้วไป
โอ้โห
ยาวยาว
เออเห็นปะล่ะ200แล้วว่ะกลับบ้านไปเลยดีกว่า
โอ้ย เกมแล้วไหมพี่5 แต้มแล้ว เล่นสัก10 แต้มเอาได้มาต่อแต้มเดียวเลย
200แล้วว่ะ แม่ต้องเล่นต้องพนันเว้ย
ด้วย นี่ไงมารผจญมารผจญ
ชนะก็คือได้ความภูมิใจอะง่ายๆเลย
มารผจญนี่หว่า
ไม่ได้ตังค์ได้ความภูมิใจอะ
ผมจะแกล้งนาย โอ้เร็วเกิน เฮ้ยนี่ไงพี่ยังไม่มีพลังกับเดินตายพี่ที่เลยไม่ลง
พอบอกได้ความภูมิใจปั๊บแม่งไม่ลงเลย เมื่อกี้ได้เงินปุ๊บแม่งลงทุกลูกเลย
เฮ้ยถ้าพี่ยอมจ่ายเนี่ยผมว่าเขาลงทุกลูกเลยนะพี่ยอมจ่ายปะล่ะ
กูได้อะไร กูถามก่อน
พี่ได้แบบเปย์เด็กเปย์เด็ก
ไม่เอาพี่ไม่ใช่สายนั้นตั้งนานแล้ว
ให้เด็ก
เออก็เนี่ยมึงก็เล่นกันเองสิเห็นไหมเนี่ยได้คนละแต้มสองแต้มแล้วเนี่ย
สวย ผีพนันนี่หว่า
แล้วถ้ากูลงกูไม่ได้ตังค์บ้างเลยเหรอมีแต่เสียเหรอ
เอาพี่ก็ต้องลงแข่งพี่ต้องลงแข่ง
ต้องแข่งเหรอ
เออพี่เลยลงแข่งกับพวกผมบ้าล่าเนี่ย
เล่นไม่เป็นเล่นแบบผิดกฎได้ไหม
มีกฎว่าไงมีกฎว่าไง
มีกฎว่าทำอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้แค่ชู้ตเข้าก็พอ
ก็ อ๋อ
เออจะไปชู้ตจากนอกสนามก็ได้เข้าก็พอ
โอ้ยถ้ามันชู้จากนอกสนามถ้าพี่เข้าผมให้เลย1,000เอาปะล่าเอาปะล่าถ้าพี่ไม่ได้พี่ก็เสีย1,000
ยอกใคร
เดี๋ยวเขาเล่นตอน
เฮีย
แบบนี้
บ้าเลย
มันคือทีไงพี่ ผมเสิร์ฟตรงนี้
นี่ไงชวนเขาเล่นเนี่ยเขาสี่คนแล้วเนี่ย เล่นไหมคะ เอานี่ไงเขาเล่นเล่นปะล่ะ
เอาได้ เอาพี่เอาก่อนเลย
มึงอ่ะพอชวนแล้วมึงก็ไม่เล่นน่ะเห็นไหมอ่ะ
เอองั้นเริ่มเลย นี่ไงเล่นเล่นเลยพี่
แล้วจะเล่นสามคนได้ยังไงมันต้องเป็นทีม
พี่พูดอะไรผมเชื่อ
ขอ10แต้มก่อนได้ไหม
เอาเล่นเล่นได้ขอเอา
เอา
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 เอาพวกแกแยกกันเลยพวกแกห้ามอยู่ทีมเดียวกัน
เราเล่นเลยก็ได้
ให้ 3-1ไว้
มามา
โอเค
ผมไม่
ขาวดำนี่พี่ออก
ออกไปก่อน
เดี๋ยวใครออกทีมที่เขาถ้าผมออกก็ไม่เป็นไรนะ
โอเค ไม่ได้
เอาขาวดำ
โอเค
ได้อยู่
โอ้ยรู้สึกแพ้แล้วอะ
ใช้ลูกนี้ใช้ลูกนี้
รู้สึกแพ้แล้วอะทำไงดีอะ
มาพี่เราต้องท่องไว้พลังแห่งเงินตรา
รู้สึกไม่มีกำลังใจอะ
เราต้องท่องไว้พลังแห่งเงินตรา
แล้วถ้าพี่เล่นไม่ดีอะก็ห้ามว่านะพี่เล่นไม่เป็น
เอาพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
โอ้ยยังไงวะ
คือผมไม่ได้เอาชนะหรอกแต่ถ้าแบบพี่ไม่แต่ถ้าพี่
ไม่รู้กติกาด้วยอะ
ไม่เป็นไรพี่เราเล่นมัน เล่นก่อนเล่นก่อน
แล้วเราจะเรียกพี่เขายังไงอะ
ติวติวพี่สติว เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย พี่มาอยู่หน้าคนนี้พี่มาอยู่หน้าคนนี้เออ
อยู่ได้คนเดียว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอยาก
อยู่อย่างนี้ไหม
หมายถึงอะไรเล่นเลยเหรอ
เล่นเลย
เอาเล่นเลยเล่นเลย
หมายถึงเล่นเลยมา
เช็คก่อน
โอเค
เฮ้ยเขาบุกเขาบุกเขาบุก
ไม่ได้เหรอ เอาเขาบุกหมายถึงยังไงต้องให้พี่ทำอะไร
ก็คือต้องให้เราเป็นตอนเนี้ยคือมันจะสลับกันตอนเนี้ยพวกเราเป็นคนป้องกันเพราะว่าเขาได้เริ่มก่อนเขาต้องบุกเขาต้องบุก
โอเคเขาป้องกัน โอเค
คือพี่ต้องกันไม่ให้เขาส่งหรือว่าเขาต้องแต้มอะไรก็ได้
โอเคได้ได้
ทั้งชีวิตกูไม่เคยเห็นคนป้องกันแบบนี้
เจ็บเจ็บเจ็บ มันเจ็บหัวใจ
ป้องกันใกล้เกินอ่ะมันหลุดง่ายไง
มึงมาป้องกันเลยกูเป็นคนชูเอง
โอเคได้ได้ได้
ขอโทษครับพี่ขอโทษ
ก็บอกว่าเล่นไม่เป็น
เนี่ยพี่เดี๋ยวเราก็ส่งให้เขาเล่นเราเล่นแบบ
โอเคโอเค
เอาส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้วอย่าเลย
เขาเหนื่อยวะ
พี่ต้องกันเขาพี่ต้องกันเขาอุ้ยผมโดนผมโดน
ทำไมรู้สึกเหนื่อยวะ เฮีย เฮียกันยาย
อ่ะพี่
ไม่เล่นแล้วได้ไหมอะเหนื่อย
เอาพี่อยู่ใต้แป้นปั๊บ
โอ้ย
อ๋อมาพี่ต้องใจเย็นใจเย็น โอ้พี่เพิ่งเริ่มเกมเองอ่ะเพิ่งเริ่มเกมเองอ่ะ
เอาบุกอีกแล้วเหรอหรือว่าไม่มี
เอาก็เขาได้บอลเขาได้บอล
โอเคโอเค เหนื่อยที่ไหวเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปทำ YouTube หน่อยวันนี้
อย่าเลยอย่าลงนะอย่าลง
FC บ่นไม่หยุดแล้ว
พี่ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งวิ่งได้ได้เร็วเร็วเร็ว เร็วได้พี่